วันนี้จะมาแชร์โครงการมือหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีบ้านอยู่ฟรีถึงสองปีค่ะ โครงการนี้ชื่อว่าหมู่บ้านโมดิชประชาอุทิศสุขสวัสดิ์นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ feel คาเฟ่เลยนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ ล้านบาทนะคะ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นอยู่ฟรี สอง ปีผ่อนอีกทีปีที่สามเลยนะคะ แล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง สาม ปีนะคะ ใครมีสวัสดิการกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยรับไปเลยค่ะ ฟรีค่าน้ำค่าไฟอีก สอง ปีนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถลงทะเบียน ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดต่อน้ำนะคะ ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อรับส่วนลดดีๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือบ้านตัวอย่างนะ ที่จะตกแต่งให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาของบ้านเนี่ย เวลาที่เราซื้อเฟอร์ซื้ออะไรเข้าไปอยู่อะค่ะ มันจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ห้องเดี่ยวห้องนอนนะคะ มี master bedroom สองห้องนอนเลยนะ ก็คือมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย ใครสนใจที่จะแวะไปเยี่ยมชมโครงการนะคะ ติดต่อน้ำได้เลยค่ะ เดี๋ยวจองส่วนลดดีๆแบบนี้ไว้ให้นะ